ประเทศไทยตอนนี้แวดวงสีเทาเยอะมาก คนที่เปิดเว็บพนัน คนที่เปิดบ่อนการพนันออนไลน์ คนที่ค้ายาเสพติด โน่นนี่นั่น เงินเยอะแต่ไม่มีที่ฟอก ไม่รู้จะฟอกไปยังไง บางคนก็บอกเอาเงินสดนี่ไปซื้อคริปโต มันไม่ใช่ทุกคนจะทำอย่างนั้นได้ มันก็เลยมีกระบวนการช่องทางที่เกิดขึ้น แล้วก็พวกสีเทาก็จะเอาเงินที่ตัวเองมีเนี่ยไปฟอกผ่านช่องทางนั้น ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมจำเรื่องกามินเยรุ่งริ่งได้ไหมกามินเยรุ่งริ่งเนี่ยมันเข้าไปใน พี เค พี เค คือเป็น section สู้กันระหว่างไอดอลสองไอดอลดูว่าใครจะมีคนโอนเงินโอนรางวัลไปให้มากที่สุดคนนั้นชนะ สิ่งหนึ่งที่เขาทำได้และสิ่งหนึ่งที่เขากำไรก็คือว่าเขากินเปอร์เซ็นต์จากเงินที่โอนเข้าไปท่านผู้ชมรู้ไหมว่ามีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งเด็กผู้หญิงเข้าไปใน พี เค หน้าตาก็บานๆอย่างนั้นละไม่มีอะไรพิเศษไม่เคยมีชื่อเลยเมื่อไปแข่งกับคนสวยกว่าเต้นดีกว่าปรากฏยายผู้เด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ยมีเงินโอนเข้าไปตีสักสองล้านยายดารงดาราเนี่ยแค่สองหมื่นห่างกันร้อยเท่าเราต้องอนุมานได้เลยว่าอีเนี่ยเป็นเอเย่นของพวกฟอกเงินก็ฟอกผ่าน TikTok ไงแล้ว TikTok ก็โอนเงินละเนี้ยที่เขาจ่าย TikTok ไปเอาไปให้เด็กคนที่สังเกตเรื่องนี้นะคืออาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์เอามาเล่าให้ผมฟังตัวยุ่งแห่งบ้านพระอาทิตย์ แล้วก็แสบมากผมก็มานั่งตีอนุมานเออใช่เว้ยเช่นเดียวกัน The iCON ท่านผู้ชมรู้ไหม The iCON เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยในข้อเท็จจริงเนี่ยมันมีเงินที่หลุดออกไปเป็นจำนวนเป็นหมื่นล้านนะเมื่อคำนวณแล้วคำถามมีอย่างนี้ เงินหมื่นล้านคุณได้มายังไงเพราะระดับที่ซื้อสมาชิกแล้วไปซื้อข้าวของเนี่ยมันไม่ถึงหมื่นล้านหรอกแค่อย่างมากก็หลายพันล้านแต่ที่หายไปหมื่นล้านหายไป แปดพัน ล้านนั่นคือการฟอกเงินผ่าน The iCON จากธุรกิจสีเทาท่านผู้ชมธุรกิจสีเทาใต้ดินเยอะมากไม่ใช่น้อยเลยเพราะฉะนั้นเมื่อมันเยอะมากขนาดนี้แล้วเนี่ยเขาต้องหาช่องทางฟอกเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย The iCON จังหวะมันเหมาะพอดีแล้ว The iCON ก็ตั้งใจอยู่แล้วว่าจะทำแชร์ลูกโซ่แต่เผอิญมันมีข้อต่อบางอันที่สามารถจะฟอกผ่านได้นะอย่างเช่นอาจจะเอาทุ่มให้สักเดือนละห้าร้อยล้านสองร้อยล้านแต่ไม่ลงบัญชีนะท่านผู้ชมนี่คือไม่ลงบัญชีบัญชีที่ The iCON กรุ๊ปเนี่ยเอามาแสดงออกหรือเอามายื่นกรมสรรพากรหรือเอามายื่นกระทรวงพาณิชย์นั้นเป็นบัญชีปลอม ของที่แท้จริงจะมีสองเล่มเล่มหนึ่งคือฟอกผ่าน The iCON The iCON ก็เอาเงินก้อนนี้ที่ฟอกอยู่เนี่ยผ่องออกไปผ่องออกไปจะผ่องไปในรูปคริปโตก็ได้ผ่องไปในรูปอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นแล้วผมอนุมานได้เลยผมค่อนข้างจะมั่นใจว่ามีการฟอกเงินผ่านพวกนี้เยอะพอสมควรไม่ใช่น้อยนั่นคือที่มาของการที่ทำไมตำรวจเพิ่งตั้งข้อหาเพิ่มเติมให้กับ The iCON ข้อหาฟอกเงินด้วย